เอาละฮะมาถึงช่วงสุดท้ายของนั่งติดผี The Shock on ที วี นะฮะอย่างที่เกริ่นไว้ว่าในค่ำคืนนี้นะฮะเราจะมีเกร็ดความเชื่อเกี่ยวกับสิ่งที่ควรทำและก็ไม่ควรทำในงานศพนั่นเองครับ
ครับผมอย่างที่ผมบอกไป
อืม
ผมมี เขาชื่อลุงเปียก
อืม
แต่ว่าในส่วนตัวผม
ครับ
ที่บ้านผมครอบครัวผมเรียกเขาว่าอาจารย์เปียก
โอ้โห
นับถือมาก
เออ
ผมใช้คำว่านับถือเลย
ครับ
นะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเชิญเขามาเลยไหม
ก็แล้วแต่คุณนะ
อาจารย์ครับเชิญครับ
โอ้โห
เจริญเจริญ
ครับอาจารย์
คุณอย่ามาลบหลู่อาจารย์ผมนะฮะ
อ่า
อย่านะฮะอย่านะฮะ
โอ้ยไม่น่าเชื่อเนอะเออ
เอาฝากหน่อยสิ
อ่า
อะไรอาจารย์
ไปไหว้ศพมา
โอ้ยเอากลับไปดีกว่าครับเออเรื่องสัปดาห์นี้ผมก็จำว่าสินแสที่คุณตีตีมาเนี่ย
ครับ
ก็คนนี้ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่นะอาจารย์ส่งฮะ
อันนั้นพี่ชายผม
เอออ้าวแต่อาจารย์ส้มเป็นคนจีนนะ
เออ
และอาจารย์เปียกคือยังไง
มันคนละแนวกัน
เหรอ
อ๋อ
เออ
นี่แม่มึงมีผัวหลายคนเหรอ
เฮ้ย
แม่โก้ใช่ไหม เป็นพี่สาวผม
อ่า
โอ้
เออ
แม่เลื่อนนะ
เออ
เอาเหรอ
คุณลบหลู่อาจารย์ผมนะลบหลู่นะ
โอ้ ขอโทษขอโทษขอโทษเออไม่แล้วไม่เลื่อนสบายดี
เฮ้ย พอไม่สบายแล้ว
เอาไหมอ่ะ
ไปอยู่ข้างบนนู่นนะ
อ้าวแล้วไม่ได้ลงมา
โอ้ถ้าลำบากก็คงมาแล้วล่ะ
อ๋อ
ขยันเล่นแล้วเราอะ
ก็พริ้วจำ
เฮ้ย
ไม่ใช่ฉันเป็นอามันชื่อเปียก
อ๋อเหรอ
ตาเปียก
อ๋อเหรอ
อาจารย์เปียก
มันจะพิสูจน์ได้ยังไงว่าเขาเป็นสัปเหร่อตัวจริงคุณอาจจะมาหลอกผมหลอกตีตีหลอกผู้ชมทางบ้านก็ได้
ใช่ ใช่
อันนี้ต้องบอกว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะโปรดใช้ดุลยพินิจและอะไรนะอะไร
เอา
จะจะยันยันจะเจีย
วิจารณจักรยาน
เออ
จักรยาน มาเข้าสาระความรู้กันนิดนึง
ครับ
ในเมื่อเชิญอาจารย์มาแล้วอาจารย์ครับข้อห้ามในการไปงานศพครับอาจารย์มีอะไรบ้างครับ
ครับ ก็ต้องบอกว่าประเด็นแรกเลยคือพงลี่ครับอย่าไปชมว่าสวย
อ่า
ครับ
บอกว่างามก็ได้เพราะบอกไปชมว่าสวยเนี่ยมันจะต่อยอดโดยหมายถึงว่ามันจะมีคนล้มตายต่อ
อืม
อ๋อ ต่อต่อกันไปอย่างนี้ใช่ไหม
ต่อกันไป
อ่า
นี่คือข้อแรก
ใช่
ข้อสองอะไรครับอาจารย์
ข้อสองเนี่ยคนที่เขาป่วยตายลักษณะคือเป็นชราภาพเนี่ยหรือแก่ตายเป็นโรคตายเนี่ย
อืม ครับ อืม
ควรจะก้าวเท้าเนี่ยขั้นแรกอย่าไปเหยียบ
อืมอืม
อ่า
ให้ก้าวไปขั้นสองเลย
อ๋อ เพราะว่าอะไรครับอาจารย์
เพราะว่าส่วนหนึ่งเขาบอกว่า คนตายเนี่ยจะเอาบุญของเราไปหมด
อ๋อ ข้อสามนะครับอาจารย์
ข้อสามเนี่ยดอกไม้จันทร์เนี่ย
อืม
อย่าหยิบให้กันในช่วงที่เจ้าภาพเนี่ยเขาจะเดินใส่พานเนี่ย
อืม ใช่ใช่
ครับ
แล้วก็ให้กับคนทุกคนเนี่ย
ใช่
อืม
คือเราจะหยิบให้คนนู้นคนนี้ไม่ได้เพราะถือว่าแช่ง
อืม
เหรอเหมือนกับส่งต่อไปป่ะส่ง
อ๋อ
ใช่
ต่อไปให้ส่งต่อไปให้ส่งต่อไปให้
ใช่
ในเรื่องที่ไม่ดี
ใช่แล้วไม่ได้
อ๋อ ครับ
อีกประเด็นหนึ่งคนที่มีของมี
ฮะ
ครับอ่า
อาคมอยู่ในตัวเนี่ย
สักอย่างเงี้ยนะอืม
ใช่ ไม่ควรขึ้นไปเผาศพ
อืม
เพราะว่านั่นหมายถึงว่าจะเป็นการล้าง อาคม
ครับ
ที่อยู่ในตัวเนี่ย
อืม
อ่ะไม่ดี
ครับ
อ๋อ
อันนี้คือประเด็น
อ่านี่คือข้อสี่
ครับ
ใช่
อ่าขออีกสักข้อหนึ่งนะ
อ่ะ
ข้อสุดท้ายเลยนะคนที่เป็นผู้หญิงท้องอ่ะ
อืม ครับ
ใช่บางคนอาจจะใส่เข็มกัด
อืม
อ่า
หรืออะไรอย่างเงี้ยโอเคกันชงกันนู่นกันนี่เข้าตัวแต่ส่วนหนึ่ง
อืม
อืม
เป็นกุศโลบาย
ครับ
ครับ
คือเรื่องเรื่องคือเขาไม่อยากให้คนท้องแล้วเดิน
อ๋อ
อื ม
เพราะมันอันตรายเดี๋ยวมันไปลงไปลงไปลื่นเนี่ย
อ๋อจริงจริง
ครับ
เนี่ยสำคัญประเด็นเนี้ยสำคัญมาก
อ๋อ ครับสรุปว่าคนท้องเอาจริงๆก็ไม่ควรไปงานศพหรอก
ถูกต้อง
ใช่
นะเพราะว่าอาจจะลื่นล้มอะไรได้
อืม อ
ใช่
นะฮะนี่คือืห้าข้อ
ม
ข้อควรปฏิบัติล่ะครับอาจารย์
อ่า
ข้อควรปฏิบัติเนี่ยนะข้อแรกเลยนะ
ครับ
อืม
ไปงานศพทุกครั้ง
ครับ
ครับ
ต้องไปไหว้พระพุทธก่อน
อ๋
อ๋อ
อ๋อโอเค
อ
เป็นอย่างยิ่งเลย
อ
ครับ
อันแรกเลย
ืม
อ๋อ
อันที่สองเนี่ย
ครับ
อย่าลืมเรื่องของก้านทับทิม
ครับ
อืม
ก้านทับทิมอืม
ใบทับทิมก้านทับทิมเนี่ย
ครับ
อืม
ไปงานศพทุกครั้งต้องควรมีติดตัวไป
อืม อ
ครับ
อ่า
ืม
แล้วก็รวมถึงวางในรถด้วย
อ่า
ครับ
กันดวงวิญญาณวิญญาณขึ้นรถ
อ๋
อ๋อเหรอ
ใช่
อ
ได้แดง
อ่าได้แดง
ครับ
ได้แดงเนี่ย ก็จะเหมือนว่าเป็นสิ่งบางอย่างที่อ่าเป็นของทางทางคนจีนเขา
อืม
ครับ
อืม
นะครับถือว่าเป็นของมงคล
ครับ
ครับ
นะครับพอได้ปุ๊บเนี่ยก็เหมือนว่าเอาพันที่กระดุมติดตัวเนี่ย
อืม
อืม
นะครับ
เอาผมก็เห็น
ใช่พอถึงบ้านปุ๊บเนี่ยก็เอาด้ายเนี่ยออกแล้วก็ไปผูกไว้ตรงต้นไม้หน้าบ้านเนี่ย
อ่าครับ
ใช่
นะครับเพื่อป้องกันไม่ให้สิ่งชั่วร้ายเนี่ยเข้ามาในบ้านเรา
อ๋ออาจารย์
อ๋อต้องเป็นด้ายแดง
ถามด้วยความไม่รู้ครับมันสามารถเป็นได้สีเขียวสีม่วงสีเหลืองได้ไหม
ไม่มี
ไม่มี
ไม่มีแม้กระทั่งสายสิญจน์ก็ไม่มี
อืม ครับ
อ๋อ
สายสิญจน์สีขาวๆนี่ทางเจ้าภาพเขาไม่มีแจก
อ๋อต้องเป็นด้าย
ใช่
อ๋อ
แดง
ต้องเป็นด้ายแดงเท่านั้น
แดง
อื
ครับ
อื
ม
ม
สุดท้ายคือส้ม
ครับ
อาส้ม
ครับ
ส้มเนี่ยก็เปรียบเสมือนว่าเป็นการเราเอาไปไหว้เจ้า
อืม
อ่า
ไหว้เจ้าที่เจ้าทางมาที่สามารถปกป้องใครทานได้ก็ถือว่าเป็นมงคลชีวิต
ครับ
อืม
อันเนี้ยคือเจ้าภาพเขาจะให้แต่บางทีส้มมันแพง
ครับ
อืม
อืม
นะครับเขาก็ใช้ลูกอมที่เป็นลักษณะเป็นกลิ่นส้ม
อ่า
อ่า
อ๋อ
แทน
ครับ
อ๋อ
อ่า
อืม
แต่จริงๆแล้วมีเยอะกว่านี้นะแต่ว่าขออนุญาต
เยอะกว่านี้เยอะกว่านี้
เยอะมาก
ยกที่มันที่ที่เห็นได้ชัดเจนแล้วก็หลายคน ผ่านตาแต่ไม่รู้ความหมายว่าเฮ้ยความหมายนี่คืออะไรอย่างผมเนี่ยเคยไปงานศพไปเจอด้ายแดงเอามาไว้ทำอะไรอ่ะเราก็ไม่รู้ไง
ครับ อ่า
ครับ
วันนี้ได้ความกระจ่างจากอาจารย์โก้เอ้ยเอ้ยอาจารย์เปียกขอโทษครับ
โอ้
อาจารย์เปียกอาจารย์เปียก
อาจารย์เปียกเนี่ยอาจารย์เปียก
โก้พริ้วไงผมบอกแล้วว่าโก้พริ้ว
บอกว่าอาจารย์เปียก
อาจารย์เปียก
คุณจะเรียกโก้เลยเมื่อกี้เนี้ย
หน้าเขาคล้ายกัน
เอ้
ก็คืออาจจะเป็นลักษณะแบบว่าอาลานไง
ย เอาเหรอ
อ่าอาหลาน
มันมีเอาเขาโครงไง
โอ
อื
้
แต่ว่าไอ
ม
ย
โก้มันหน้าตาดีกว่าเยอะหน้าตาดีกว่าเยอะ
เหรอ
เออ
โก้เนี่ยอย่าไปอะไรเขาเป็นดีเจดังเขาไม่มาทำอะไรติ๊งตอง
อ๋อเหรอ อ
อะไรอย่างนี้หรอกื ไม่ทำ
ม อ๋อเหรอโอ้วันนี้ต้องขอขอบคุณลุงเปียกมากๆเลยนะครับขอบคุณครับขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ไม่เป็นไรคุณป่องยินดีอย่างนี้ยินดี
ครับ โอ้ยขอบพระคุณมากขอบคุณมากขอให้ลุงมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง
ขอบคุณครับอาจารย์
โอ้เล่น
นะครับ
เฮ้ยอาจารย์
ต่อด้วย
อ๋อ
ผม
โทษ โทษโทษโทษ
คุณนี่นะคุณดูรุ่นหน่อย
นึกว่าโก้พริ้ว
ไม่ใช่มันไม่หมา
อ๋อ
นอนเกาตูดด้วย
โอ้ขอบพระคุณมากครับขอบคุณ
เจริญเจริญเจริญ
เอาละฮะส่วนใครที่มีคำถามนะเกี่ยวกับเรื่องของความเชื่อ หรือว่าเครื่องรางของขลังก็ตาม รวมไปถึงเรื่องผีนะฮะสามารถส่งมาพูดคุยกับพวกเราได้ทางแฟนเพจ Facebook นะครับนั่งติดผี The Shock on ที วี ครับ
แล้วก็ไม่แน่นะฮะในคืนนี้คุณอาจจะนั่งติดผีอยู่ก็ได้ใครจะไปรู้ครับ
อย่าลืมนะครับ ทุกวันอังคารสี่ทุ่มทางช่องวันสามสิบเอ็ดกลับมาพบกับพวกเรา
นั่งติดผี The Shock on ที วี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อังคารหน้าพบกับเรื่องเล่าเขย่าขวัญที่เกิดขึ้นในตอนที่คุณตีตีบวชเป็นพระ
ผู้หญิงผอมๆเอาผมตัวเองผูกไว้กับกิ่ง
และภาพเหตุการณ์จำลองสยองขวัญเรื่องนิทานก่อนหลอน และเกร็ดความเชื่อเกี่ยวกับแม่ย่านางห้ามพลาดกับประสบการณ์สยองขวัญของดีเจมะตูมหลังจากหนีออกจากโรงแรมลึกลับมาได้และคำตอบที่ได้รับก็ทำให้ดีเจมะตูมถึงกับช็อก
มีมือโผล่มาอีกฝั่งหนึ่งกดคอเขาไว้
ห้ามพลาด